มา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาเบิ่งหยังพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นแมงมันพี่น้องเด้อ นี่ อยู่บ้านเฮาสมัยตะกี้บ่อึดแล้วพี่น้อง นี่ อยู่ในป่าเขาพี่น้อง ช่วงเกี่ยวข้าวรายวันพี่น้อง ข้างคูแท้ช่วงสิแล้ว นี่ แมงมันมักเต้นออกมาพี่น้องเด้อ นี่ ไปขั่วไปทอดก็ได้พี่น้อง แซ่บ นี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มหายากแล้วพี่น้องเด้อ นี่ <coughs> นี่ก็มาเฮ็ดงาน เอาแล้วเก็บได้อยู่ป่าหญ้า แถวหม่องตัดหญ้านี่ ก็ได้เกือบๆ 10 โตครับพี่น้อง นี่ มีสีเขียวกับสีหยังน่ะ สีเปลือกไม้ สีน้ำตาล เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เริ่มหาเบิ่งยากแล้ว แมงมัน บ้านเฮาเอิ้นแมงมันเนาะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ